ฉันสังเกตเห็นบางอย่างที่มันแปลกประหลาด มีทากเยอะยั่วเยี้ยคืบคลานทั่วหน้าต่าง
จริง
มองเห็นรอยทาก รอยทากเป็นเมือกเยิ้มๆเข้ามาในห้องของฉัน
น่ากลัว มีคนไม่ชอบ
มาแล้ว
มีอะไรเข้ามาใน
ฮัลโหล
มันส่งเสียงที่น่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แหยง
สวัสดี ไฮลิเตอร์ อันยองครับ พี่ครับ
เข้าไป
ครับน้องครับ
เอาไฟฉาย
โย และนี่คือเสียงจาก
เปิดประตูห้องนอน
เด็ก
มันมืดมากจนมองเห็นอะไรเลย
เด็กคลาส
แต่ฉันก็รู้ว่ามี
โย
ผิดปกติ
อันนี้คือเสียงจากเด็กคลาส
เท้าคละคลุ้งเต็มทั่วห้อง
อันยองมาเนี่ยมันอันยองครับ
ใครนอนเน่า
มาแล้วครับ มาแล้วครับ 1 2 3ครับ
ช้าๆและอยู่นั่นไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ3 2 1หายแล้วครับขอบคุณครับ
เลียปากแลบ
ใช้แปะอะไร
ดูพร้อม เหลือบฉัน
อันนี้ครับ
จบแล้ว
อันนี้ที่คาดผมนะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้คือที่คาดผมครับ
กลัวแล้ว
ไปไลฟ์กับพี่บอสเร็ว งั้นไปดูพี่บอสไลฟ์เลยครับผมเดี๋ยวเจลลงไลฟ์ให้ครับผม วันนี้มาทำไลฟ์ด้วย โอ้ กินยานะครับป่วยจุมพอส่งงานนะครับช่วงนี้นะฮะผม ทุกคนก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะจ๊ะใครที่ช่วงนี้ส่งงานหนักก็อย่าลืมพักผ่อนกันเยอะด้วยนะจ๊ะไม่นะป่วยแล้วไม่ได้ป่วยอะผมแค่นอนน้อยนิดเดียว นี่ก็แล้วทำไม
มีชีวิต
มีหนอนดึงแปะ
มีมนุษย์ทากหรอกมันก็แค่เรื่องเล่าเก่าๆที่เราเล่ากันเวลาเข้าค่าย
อะไรคือหนอนดึงครับ หนอนดึง
ก็แค่ฝนน่ะ
ไม่มีแล้วครับ หายแล้วครับ หายแล้วครับ แข็งแรงดีครับ
พวกนายฉันไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเรา หยุดฟังฉันก่อน
มาแล้วไหวสุดยอดครับ ผมสบายดีพี่ผมไม่ได้เป็นไรนะครับ ดูครับ
เสียงฝน
ผมแข็งแรงดีครับ นี่ ผมแข็งแรงดี
ขออภัยที่มีสัญญาณ
เก่ง ถูกต้อง แน่ใจว่าไม่สบาย สบายดี เพราะแกดู ผิดแล้ว ที่ผมยังขอบคุณนะครับผมจอไม่น่าใช่ทรงนี้นะเพราะทรงนี้มัน เละเทะไปหน่อยนะ ผมสีอะไรจริงๆมันสีน้ำเงินนะ
มีใครจะเล่าให้ฟัง
แต่ว่าสระผมไปแล้วไง
ให้ตายสิ
สระผมไปแล้วสีมันก็เปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆไม่นิดนะเยอะอยู่ <laughs> จากน้ำเงินกลายเป็นเทาแหละ หายเร็วสุดอ่ะถูกต้อง ถูกต้องจริงถูกต้อง Standing next to you เหงาชัวร์ แข็งแรงจริงเอ้า
จริงนะพวกฉันออกไปเถอะ
นี่ใครผมเองครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
<coughs>
ไม่เราไปคนเดียวไม่ได้
ผมเอง ครับ ยังไงสุดๆครับ เสียงขึ้นจมูกนะ คิดมากนะ
ฉันว่าเราน่าจะแยกกัน
ซีนไหนก็รอขอบคุณครับ อวดถ้วยหน่อยอ๋ออยู่นู่น ต้องไปเอาถ้วยมาก่อนนึงนะ ถ้วยลูกกี้มาอวดถ้วยลูกกี้พวกคุณก่อนนะ เฮ้ยอย่ามองมุมเสยดิมันเหนียงออกแค่มองมุมเสยอย่าเพิ่งมอง ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา อย่าทำงี้มันไม่ใช่หนาไม่ใช่แล้วหนา นี่ฮะทุกคน Congratulation นะฮะผมถ้วยของทุกคนได้มาถึงมือของเจลแล้วนะฮะผม เจ พี่เจลร้องเพลง เอาเพลงอะไรดี <coughs> เอาเพลงอะไรดีครับนี่ ขอบคุณทุกคนจ้าถ้วยของทุกคนถ้วยของทุกคน
นี่คุยเถอะคุยหรอก
เอ้ย เก่งมากแข็งแรงจริงแน่นอน ผมมันสายตึงอยู่แล้วทุกคน ผมมันตัวตึงอยู่แล้ว
เห็นไหม
ฮัลโหลไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ฉันก็ดูแลตัวเองได้
ไม่ใช่หนาแมวอยู่ไหนครับแมวอยู่ข้างบนครับ เสียงเจลคือแปลกไม่ได้แปลกตรงไหนเสียงก็ปกตินะ
มีแถวนี้พอรู้เลย
เสียงไม่เห็นแปลกเลย
เย็นนะมันก็แค่ไฟดับ
แกฟังผิดหรือเปล่า
เราก็แค่ต้อง อ๋อ
เสียงเธอไม่ได้หรอ
อะไรอ่ะ
ทำไมเสียงมันก็ปกติ เก่งมากคมครับ
ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกนะต้องเป็น
ข้างๆจ้ะ
อามู
เรียบร้อยแล้วครับ
อะไรสักอย่าง บางทีอาจเป็นลมพัดและ
ไม่ใช่หนา
ชน
อะไรอยู่ข้างนอกนั่น
มันน่าจะเป็นแค่กิ่งไม้โดนลมพัดนะคริสไม่มีอะไรที่น่ากลัวอยู่ข้างนอก
ปกตินะ
บ้า
ปกติ โปรไฟล์สวยไหมสวยครับรูปใครอ่ะ ขอบคุณครับปืนอยู่ไหนปืนอยู่บนหัวนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงหัวพอดีเป๊ะ ก็ปกตินะ ชูสองนิ้วให้ดูหน่อย
มันจะช้าจริงๆด้วย
ฉันบอกเธอว่ายังไงมันจะตามหาเราแล้วก็เขมือบเรา
สองนิ้ว
ถูกกินนะมีหลายอย่างในชีวิตที่ฉันยังไม่ได้ทำเลยนะ
มีแขนเป็นหมีที่ขี้กลัวที่สุดในโลก
ข้างจ้าเรียบร้อยจ้า
ได้ยินไหม
ใช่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 แวะมาสวัสดีครับ
มนุษย์ก็เลยเข้ามาจับเราเราจบแล้ว
ไม่เจออยู่ใครอยู่คนเดียวครับอย่าทักนะว่าอยู่พงกับผีอะไรไม่เอานะ เตะออกนะ
ไม่ต้องกลัวปุ๋ยไม่เป็นไรหรอกนะ เราสัญญาไว้ว่าโคอี้ต้องปลอดภัย
ล่าสุดหล่อเกินขอบคุณครับ ผมโคตรเท่ ผมโคตรฟู ผมโคตรงงครับไปตีแบดและอยากไปตีแบดบ้างจริงๆนะต้องการตีแบดอะ แบบว่าทำไมเราถึงไม่ได้ตีแบดบ้าง การ์ตูนเรื่องอะไรแนะนำหน่อย Attack on Titan แกอยู่ตลกได้ไหมนะ ถ้าแกอยู่ตลกนะ ถ้าแกอยู่ตลกก่อนนะ
เอาไฟฟ้ากลับแล้วนี่
เดี๋ยวไม่ใช่มนุษย์ทากนี่นะมันคนนี่
อ่า อ่าคูบูจูบูชาเพ
โอ้พ่อนี่นะ
คูจูคาบัว
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
อ้าวโคอี้
หนูขอโทษค่ะที่หนูโจมตีพ่อพ่อมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
พ่อเป็นห่วงนะพ่อก็เลยมารับลูกพ่อคิดว่าที่นี่มันจะอันตรายนะแต่ พ่อคิดว่าพ่อคงจะกังวลมากไป
จริงๆแล้วหนูกลัวมากเลยล่ะค่ะหนูดีใจที่พ่อมา
วันนี้ครับคุณมาร์คขอโทษที่เขาเด็ก
ไปละเจอกันนะทุกคน
น้อย ใช่ที่เรา
ตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ Let's see next time together we have something to tell you about. Oop oop look at me do. เจอกัน พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อะไรวะ เจอกันรอบหน้าครับไปก่อนนะฮะรอบนี้เพราะรอบนี้ไม่ไหวแล้ว รอบนี้ง่วง เจอกันจ้าบ๊ายบายหาไว้จ้าผมครับ ยัง บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับ
Coming up next, Teen Titans Go!